สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะกับการแพทย์8นาทีนะฮะ ตี 1:30อ่ะเริ่มเลยแล้วกันนะ การแพทย์8นาทีครั้งนี้ครั้งที่ 1927 นะคำถาม อ่ะเรื่องที่จะมาเล่าวันนี้ดูตานะครับ <laughs> ก็คือว่าเป็นพังผืดในโพรงมดลูกอ่ะแล้วจะเกิดปัญหาอะไรตามมานะ ข้อมูลนี้นะเป็นตีพิมพ์ใน Fertile 2008 นะครับนะ ก็โอ้10 กว่าปีเหมือนกันเนาะนะครับ ก็พูดถึงว่าพังผืดในโพรงมดลูกย้ำนะนี่คือในโพรงมดลูกนะซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากการทำหัตถการในโพรงมดลูกเช่นขูดมดลูกนะครับ ตัดติ่งเนื้อในโพรงมดลูกทำตัดก้อนเนื้อในโพรงมดลูกหรือว่ามีการติดเชื้อเนี่ย หรือว่าบางคนก็อาจจะเกิดติดเชื้อหลังจากภาวะแท้งนะครับ ก็จะทำให้เกิดพังผืดในโพรงมดลูกตามมาได้ซึ่ง พอมีพังผืดในโพรงมดลูกแล้วเกิดปัญหาอะไรตามมานะครับ อันที่หนึ่งฮะ มีบุตรยาก จะมีอีกคนเนี่ยมียากเลยจะท้องครั้งต่อไปเนี่ยยากนะครับเพราะว่า ลักษณะของโพรงมดลูกเนี่ยจะมีพังผืดที่อยู่ใน ผิว เอนโดเมเทรียมเนาะคือเยื่อบุของโพรงมดลูกทำให้ไม่เหมาะสมกับการฝังตัวของตัวอ่อน หรือบางคนความหนาเนี่ยไม่หนาขึ้นมาเลยเพราะว่าตรงนั้นก็เป็นแผลเป็นไปแล้วนะครับ ก็ทำให้เกิดปัญหาได้ แล้วก็บางคนเนี่ยนะครับ ตำแหน่งที่เกิดพังผืดเนี่ยเป็นใกล้ๆกับ รูท่อปลายที่จะออก ไปที่ท่อนำไข่ เพราะนั้น อสุจิก็เลยไปไม่ได้นะครับ หรือว่าบางทีอสุจิวิ่งได้ตัวเล็กๆเนาะแต่ว่าเวลาปฏิสนธิไปแล้วตัวอ่อนวิ่งกลับมาไม่ได้ก็เป็นภาวะท้องนอกมดลูกไปอันนี้เกิดขึ้นได้ อันที่สองฮะภาวะแท้งเป็นอาจินนะครับ คือแท้งบ่อยๆอ่ะ เกิน2ครั้งขึ้นไปถือว่าเป็นภาวะแท้งเป็นอาจินเนาะ ก็เกิดจากพังผืดได้เพราะว่า มีการฝังตัวจริงแต่ว่าเยื่อบุโพรงมดลูก ไม่สามารถหนาตัวได้ขยายตัวได้ นะครับ ทำให้ก็หลุดก็แท้งออกมานะ ต่อไปนะทำให้เมนผิดปกติคือมาน้อยหรือไม่มาเลยหรือบางคนออกกระปิดกระปอยเพราะว่า พื้นที่เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกันเรียกว่าอะไรดีอะ เราเข้าไปในถ้ำมาแล้วแบบมีหินงอกหินย้อยตัวที่แบบตั้งแต่พื้นจนถึงเพดานนะครับเป็นเสาขวางทางอยู่ทำให้เมนเนี่ยมาผิดปกติได้กระปิดกระปอยได้ รวมไปถึงนะทำให้เกิดภาวะคลอดก่อนกำหนด เพราะว่าตำแหน่งที่บริเวณที่ฝังตัวของตัวรกเนี่ยนะครับ เป็นแผลเป็นไปแล้ว เส้นเลือดของรกเนี่ยไม่สามารถ ชัยไปได้นะที่ชั้นกล้ามเนื้อก็ นั่นแหละฮะทำให้เกิดภาวะคลอดก่อนกำหนดได้ รวมไปถึงทำให้ตัวรกมีความผิดปกติได้ เช่น เรื่องของ รกเนี่ยเขามีหน้าที่ แลกเปลี่ยนเนาะเลือดกับตัวแม่แล้วก็ทารกนะเป็นช่องทางผ่าน แต่ว่าในบางพื้นที่ที่แบบมีพังผืดเนี่ย รกเนี่ยไม่สามารถทำงานตรงนั้นได้ไม่สามารถไปโตตรงนั้นได้ก็จะเกิดปัญหาตามมา นี่เป็นปัญหาที่พบได้ เนาะจากการที่เรามีพังผืดในโพรงมดลูกเพราะฉะนั้น ถ้าจะทำหัตถการอะไรต้องดูให้ดีเนาะนะครับว่าเรามีข้อบ่งชี้ในการทำหัตถการนั้นๆหรือเปล่า ถ้าจะทำก็ทำอย่าง เราเรียกว่าอะไรดี ได้มาตรฐาน นะครับนะได้มาตรฐานนะครับ ก็จะช่วยทำให้พังผืดในโพรงมดลูกน้อยลงนะครับ รวมไปถึงว่าหลังจากทำหัตถการเสร็จก็จะมีการใส่สารพวกป้องกันพังผืด อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มจำพวกเจลที่มีประโยชน์นะครับ โอเคประมาณนี้นะแล้วโอ้โหค่ำมืดดึกดื่นนะพรุ่งนี้เริ่มต้นทำงานกันแล้วนะวันอังคาร นะครับแล้วก็เหมือนเดิมถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์รบกวนทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะแล้วพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย คุณหมวยสวัสดีครับสวัสดีครับ